สวัสดีค่ะ อันนี้ทำอะไรคะคุณ สวัสดีนี้ฮาว
ผมไม่รู้ว่าจะสอนยังไงนะ
อ่าขัด ขัดตะแคร่ตรงเตาแก๊สให้ทวด ค่อยๆขัดนะ ใส่น้ำยานิดหน่อย ใส่น้ำยา ขัดขัดแล้วก็เอาน้ำราดนะครับผมเปลี่ยนกันทำนะ ทำทำจะได้ มันเป็นคราบน้ำมันนะครับ เออ น้องบิ๊กก็มาเอาน้ำอีก น้องบิ๊กครับ โอเค
ยัง
สลับกันทำ ช่วยกันทำช่วยกันทำ
เสร็จแล้วพี่แบวนะ
โอเคนะ
เนี่ยนะ
ร่วมด้วยช่วยกัน นี่คนนี้ใครอ่ะ คนนี้ชื่ออะไรครับผม
ชื่อบิ๊กครับ
อู้ทำไมใส่ชุดพิซซ่าฮัทเลยเหรอ พิซซ่าน่าจะให้เราสักถาดสองถาดนะ เหมือนพรีเซนเตอร์อะไรประมาณนั้นเลยอ่ะ
น่ามัน
มีอะไรนะ มีชุด ไม่มาทางนี้ไปตรงนู้นให้มันเป็นแถวไปด้านหน้าก่อนน้องบิ๊ก
นะไปฝั่งนู้น
อ่า ไปด้านหน้า นี่ไปด้านหน้าอย่างนี้ แผ่นนี้ แผ่นนี้ แผ่นนี้ขัดแล้ว มองเห็นเนาะ ขัดแผ่นนี้ โอเค น่ารักมาก ช่วยกันขัดตะแคร่ เดี๋ยวเรามา มาดูตอนมันแห้งนะ เพราะว่างานมาคือการล้างตะแคร่แล้วก็ล้างครัวด้วย ค่อยๆน้องบิ๊กครับ เราล้างทำความสะอาดพื้น พื้นตรงนี้เนาะ โอเคไหมครับผม อ่ากวาดไล่น้ำมา อ่าไล่น้ำมาแล้วเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำนะครับ นี่ทำอยู่บ้านทวด ทำให้ทวดกัน เซเว่นโอเคไหมมุมนั้นโอเคไหมครับ โอเคเนาะ ที่เหลือเดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวรอให้มันแห้ง โอเคครับ thank you สู้ๆ สู้ไปด้วยกันนะพวกเรา ขอให้พ้นผ่านโควิดนะ รอดไม่รอดก็ไม่รู้นะ เออ ชีวิตต้องอยู่อีกตั้งหลายสิบปี สมมุติว่ามีอายุอีก สมมุติว่ามีอายุหกสิบปีเนาะ ต้องอยู่ไปอีกห้าสิบปีจะรอดจากโควิดไหมเนี่ย แต่อย่างน้อยต้องดำเนินชีวิตได้ โอเคครับ แห้งแล้วเด็กๆล้างไว้ สะอาด สะอาดเลยค่ะนี่ thank you นะเด็กๆ ล้างตะแคร่ให้ทวดในตาในครัว ก็ล้างในครัวให้ทวด โอเค แล้วมาพบกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ ย่าหลานค่ะ ขอบพระคุณค่ะ